ครับมาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแบบนั่งกลิ้งนะครับ แบบคุกเข่านะครับ แบบ ลงสุดนะครับ ลองดูนะครับ ยืดนะครับให้สุดเลยนะครับ แล้วก็ใช้สะโพกดึงกลับนะครับ ใช้สะโพกนะครับ ใช้สะโพกแล้วก็ม้วนท้องนะครับ ดึงกลับ แต่ว่าหลักๆจะเป็นการม้วนท้องนะครับ แล้วก็ ใช้ส่วนของหน้าท้องดึงกลับเป็นหลักนะครับ ในการทำล้อกลิ้งแบบนั่งนี้นะครับ ก็ต้องค่อยๆฝึก ถ้าตอนแรกฝึก อาจจะยังลงไม่สุด หรือบางท่านเพิ่งเริ่มฝึกก็ใช้กำแพงได้นะครับ แต่ถ้าเราเริ่มไกลขึ้นไกลขึ้นไกลขึ้น เราก็ค่อยๆลงสุดนะครับทำแบบนี้เรื่อยๆ เป็นเซตก็ได้ครับ เซตละ 10 วันละ 3 เซต หรือเซตละ 20 วันละ 3 เซต แล้วแต่ครับ แล้วแต่กำลังนะครับ ก็ ลองมาฝึกกันดูนะครับ ถ้าฝึกแล้วยังไงเป็นยังไงก็มาแชร์ได้นะครับ ขอบคุณครับที่ดูคลิปจนจบนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ